ร้องเพลงให้ดังต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับผมครูเดียมแนะนำแบบนี้ครับหลายๆคนเสียงเบาไม่มีกำลังนะครับร้องแล้วเสียงแบบไม่ออกเลยนะครับครูเดียมแนะนำสองพยัญชนะพยัญชนะแรกก็คือว่าตัวกอไก่หรือว่าตัว G ของเรานะครับเราจะคิดถึงกานะนกกาที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าให้เราพูดคำว่ากานะครูเดียมจะลอง create โน้ตมาให้สักโน้ตหนึ่งนะครับ คุณบอกว่า บางคนร้องแล้วออกเป็นกาไม่ออกนะไม่ออกนะใช้ตัว G หรือตัวกอไก่นะครับพูดคำว่าเกะก่อนนะ เกะเกะเกะห้ารอบอ่ะตามคุณเลยนะครับหนึ่ง สอง สามเกะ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 อีกครั้งหนึ่งนะครับเกะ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 ทีนี้เปลี่ยนจากเกะเป็นกานะครับตอนนี้เส้นเสียงเราจะประกบแนบติดกันนะครับให้เราออกว่า กา แบบนี้ก่อนเสียงจะพุ่งออกมานะครับดังแบบเต็มๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลด dynamic ที่หลังใช่ไหมเช่นแบบ กา เสียงจะฟังคล้ายๆกับการที่เราเหมือนตะเบงหรือว่าตะโกนอยู่นิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งฝึกใหม่ๆแรกๆนะครับแต่สมมติถ้าเกิดว่าเราทำไปบ่อยๆเนี่ยให้เราลดนะเส้นเสียงยังคงเดิมตำแหน่งเสียงยังคงเดิมแต่ลด volume ลงเช่นจากปกติคือกาคล้ายๆตะโกนตะเบงลองลดเปอร์เซ็นต์มาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบ เช่นจากกาเป็นกา ห้าสิบกา สามสิบกา อันนี้เป็นต้นฝึกเล่นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สามสิบ หรือจะ create เปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เสียงไม่ดังเนี่ยหาเสียงไม่ดังเจอลองใช้เทคนิคการใช้ตัว G หรือว่าตัวกอไก่เข้าไปเสริมดูนะครับเช่นคุณมุกคุณเดียบอกว่า บอกแล้วแต่งเพลงขึ้นมา บอกแล้วแน่นถูกไหม ลดเปอร์เซ็นต์คำว่าแล้วลงมาสมมติแล้ว กากา แน่นไปนะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาหน่อยเหลือแปดสิบบอกแล้วเห็นไหมจะไม่ดูตะเบงตะโกนแล้วหรือลดลงมาแบบให้เหลือสักห้าสิบหรือสี่สิบเลย บอก แล้ว เห็นไหมกลับไปเต็มบอกแล้วนะชาวร็อกอะไรใช้ได้ทั้งหมดลดลงมาเจ็ดสิบบอกแล้ว ลดลงมาห้าสิบบอก แล้วได้ทุกแบบเปอร์เซ็นต์นี้เราสามารถคิดขึ้นมาเองได้แต่ร้องในโน้ตเดิมเมโลดี้เดิมคีย์เดิมแต่เน้นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เอาอยากได้ดังเท่าไหนเบาเท่าไหนรูปแบบใดลองคิดคำนวณเองได้เลยครับลองนำเทคนิคครูเดียมไปใช้ดูนะครับ